ไอ้เพิงกูก็รับการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือข่าวมันมาก็ไม่ดีเหมือนกันไอ้เพิงแบบว่า ถ้ามันเข้ามาตีนจะเยอะนะพี่ว่าไม่จริงพี่ให้โอกาสคนเสมอเว้ยเรื่องอดีตก็คืออดีตเว้ย อย่างแบบถ้ามันติดใจเออติดเรื่องอะไรกับพวกบางเซนอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปคุยให้ให้มันด้วย สี่ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเอาน้องเฟียเข้าก่อนน้องเฟียผู้หญิงก็เฟียเติมไปน่าจะสี่หมื่นนะ น้องเฟียขึ้น
อ่าผมผมกับเฟียเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะครับ
อ่าน้องเฟียขึ้นมีดเลยนะ
อ๋อ
แล้วอย่างเหมือนกันเลย
ก็ตอนแรกเห็นเห็นน้องบอกว่าเมื่อวานก่อนน้องบอกว่าน้องจะขึ้นสนับแล้ว
ไม่ดีครับไม่ดี
ผมคุยกับน้องวันนี้น้องเขาบอกว่าพี่บอกว่าให้ดันขึ้นมีดไปเลย
ใช่ครับไม่ดีพูดพูดถึงแล้วอะเอามาสองชิ้นแม่งก็ไม่ได้เล่นเว้ย สู้ให้มันเป็นมีดไปเลยแล้วแม่งเล่นชิ้นเดียวไปถ้ามันหายจริงๆมันก็ยังเหลือปลาฉลามเว้ย
อ๋อคือมีดที่นี่คือถ้าหายมันจะลดมาเหลือปลาฉลามเหรอ
มันดีกว่า ใช่ครับ
อ๋อผมคิดว่าหายเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็เหมือนไม้พูอะอย่างที่ผมบอกอะบอกให้คนเมื่อกี้เอ็ม
อ๋อมันมันก็ยังมันก็ยังโอเคนะผมว่า
อ่าเหมือนเอ็มมิดอะถ้าไม้พูหายมันก็ยังเหลือไม้เว้ย
มันมันก็ยังรู้สึกดีที่มันไม่หายหมด
อ่าแล้วผมถามว่าถ้าสมมติว่าน้องเฟียเอาสนับมาด้วย น้องเฟียมีทั้งสนับมีทั้งฉลามน้องเฟียกล้าพกสองอันเวลาเล่น story ตึงไหมอะ
อืมมันก็
หายก็หายคู่นะ
ใช่หายคู่เลย
เออแต่ถ้ามีอันเดียวมีดเฮียก็เล่นไปเลยอันเดียวหายก็เหลือเหลือฉลามมันก็ แค่ตีนี่ใหม่ เหรียญสองร้อยเหรียญ
ตีขึ้นมีดใหม่
แค่ตีเหรียญสองร้อยเหรียญบูปินมันคือที่มันยากมันยากตรงบูปินเว้ย
อ่า
เข้าใจปะ
ครับผม
มันยากตรงบูปินครับมันแค่ถ้าเราหายเราก็แค่ ตีโง่ๆเลยเราต้องซื้อกล่องดำสภาสองร้อยเหรียญก็คือสองล้านครับ ในการแบบถ้าเราหายไปครั้งหนึ่ง ก็อย่างนี้ครับมันก็ไม่ไม่ได้ยากนะครับ ผมมอง
ก็ถมกันจริงๆผมว่าเงินมันน่าจะเร็ว
ใช่โหไวครับไวถ้าทำ
ใช่ครับ
ว่าไงครับ
เดี๋ยวพี่จะไปนอนแล้วนะตำรวจมันไม่พอ
อ๋อโอเคหนูก็
ใช่เดี๋ยวไปงีบก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพราะส่วนมันน่าจะรีวันวันเนี้ยแหละแต่น่าจะมาตอนบ่ายๆอ่ะ
แลกพรุ่งนี้ก็ได้ ได้ได้ค่ะ ก็ตื่นให้ทันนะตื่นให้ทันนะ
ต้องรีบเข้ามาใช่ต้องรีบเข้ามาแลกใช่ใช่
โอเคค่ะ
โอเคครับเจอกัน
ถ้าสมมติว่า เออแต่พี่พี่
แต่แต่แต่หนูบอกแต่หนูบอกจุดพี่ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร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 ไม่ต้องบอกพี่หรอก
โอเคครับ
ก็หนูก็แลกกันเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับครับ
นี่ก็ให้น้องเฟียไปแลกเงินแดงล้านหนึ่ง
โอ้โห
เพราะว่าผมของผมเองก็เจ็ดแสนแล้วแล้วของน้องเฟียสามแสน ให้มันไปแลกเลยเพราะว่า ว่าเตรียมขึ้นน้องมันด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาแล้ว
นี่ครับเฟียเฟียนี่โอเคเลยฝีมือ ไอ้นี่เลยครับผมอยู่ด้วยกันมา
โหเอาจริงฝีมือฝีมืออะผม ผมจะเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะที่ผมต้องการคือหนึ่งขยันสองโต สามมีความรับผิดชอบ เวลาแบบมีกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมประกาศใน ดี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะผมจะประกาศก่อนแล้วว่าวันนี้มันจะมีกิจกรรมนะต้องตื่นให้ทันเว้ยไม่ใช่ว่าแม่งปล่อยเพื่อนหลงเหลงไงเข้าใจปะ
อ่าฮะครับผม
คนเออคนยี่สิบแต่แม่งมึงไม่แบบกระตือรือร้นที่จะตื่นเข้ามาเล่นอย่างเงี้ย กิจกรรมเพื่อนก็ซุน จริงๆอันเนี้ยผมผมจะ เฟลมากๆ เพราะว่าเราได้แค่มึงตื่นเข้าเข้าเมืองอะมันลำบากมากก็แล้วเวลาถ้า story ตึงจริงๆมึงจะเข้ามาไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ผมผมเลยตีเป็นอย่างนี้ครับ
ดีครับมันคนคนในแก๊งจะได้ไม่น้อยด้วยแบบอย่างนั้น
ถูกมันอยู่กันเยอะๆไงก็ไม่เบื่อแล้วส่วน
มันสนุกเลยครับอยู่กันเยอะ
ส่วนอันเนี้ยตั้งแต่เนี้ย เวลานั่นก็ไปอยู่แลนเหลืองได้เลยนะข้างหน้าคาเมรอน
ๆได้ครับ
ไปยืนตรงนั้นเลยครับถ้าถามว่าใครก็บอกว่า บอกว่าไอ้น้องพี่เจมส์ จะเข้าคาเมรอนคนที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรก็พูดไป ก็อยู่ตรงนั้นเลย
ได้ครับผม แต่ผมผมพอมีรู้รู้จักอยู่ในคาเมลอน
อัศวิน เช่นใครอ่ะ
อยู่สองสามคนมีออตตี้ครับแล้วก็มีคนที่ชื่อบอสอะครับแต่
บอสนี่คือยังบอสเหรอ หรือว่าไอ้บอสเล็ก
เอ่อ ผมไม่แน่ใจอะครับเขาใส่ใส่หมวก
อ๋อไอ้บอสเล็กอ่าอ่า
ใส่หมวกแล้วก็เชิ้ตสีขาวอะครับ
ไอ้ไอ้บอสเล็กไอ้บอสเล็กข้างในไอ้บอสเล็ก
ก็มีเคยคุยกันบ้าง
อืม นี่ก็น้องคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยอัศวินเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแนะนำตัวได้ไหมเดี๋ยวจำไม่หมด
ได้ครับ น่าจะต้องใช้เวลานิดนึง
อัศวินเดี๋ยว เดี๋ยวของมึงเดี๋ยวกูเปิดพรุ่งนี้นะ
ได้พี่
เออยังไงก็ไม่เกลือเห็นปะล่ะเห็นที่พี่เปิดปะ
อืมผมว่ามันมองมองมองว่าไม่เกลือ
เกลือมันมันเกลือยากมันเกลือยากมันเกลือยากครับแต่ถามว่าห้าร้อยลูก เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงล้านก็สูงร้อย ห้าสิบห้าสิบพูดไม่ได้
ใช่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 
เพราะของกุมภากูเปิดไปห้าร้อยห้าสิบลูก ได้อยู่ประมาณแปดเก้าแสนเอง
โอเคอยู่
เออมันดวงครับมันดวง
นายพี่ช่วยผมด้วย
ก็ <coughs> ก็อย่างที่บอกถ้าช่วยมาได้แล้วก็นั่นแหละอาจจะได้แค่ แต่งไม่เต็มจูน
แค่นั้นแหละพี่
ถ้าใช้งานได้พี่มองว่าจูนใส่เกาะ
แค่นั้นอะพอ
พอ ใช่ครับ นั่นแหละพี่ก็จะพยายาม
ใช่ผมมองว่างั้น
มาใส่เกาะให้มึงด้วยเพื่อที่มึงจะได้ใช้งานได้
ใช่ใช่พี่
แล้วก็กลับมา เหมือนเดิมได้แล้วนะไอเวน
ได้พี่
เออเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่อยากให้มันพวกพวกคนอื่นมันมันพูดกันไงเข้าใจไหมพี่
อ่า
พี่ไม่อยากบีพี่ไม่อยากบีบมึงเว้ย
อ่าเข้าใจผมเข้าใจ
แต่ถ้า ทุกคนมันมันมันแบบลงลงแบบความคิดมาหลายๆคนเงี้ยพี่ก็ต้องมาไอ้นี่มึงอีกอะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็ไม่ใหญ่นี่เพราะมึงก็โดนกูไปเยอะแล้วอะ จริงมึงมึงเอาจริงๆนะ
ปัญหาของมันเยอะตอนเนี้ย
มึงมึงมึงโดนกูหนักสุดเลยอะในแก๊งอะที่แบบโดนบีบโดนเรื่องฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาจริงมึงโดนเยอะสุดแต่ถามว่ามึงก็ต้อง น้ำใจแบบ สุดยอดที่ว่าทนได้ อันมันมันมัน
Oh yeah.
เป็นอย่างที่บอกอะ แต่กูก็รักหมดอะ แต่ถ้าได้เข้ามาแล้วกูรักทุกคนอะ ไม่มีทิ้ง ได้แต่พูดได้แต่แบบไอ้เนี่ยแต่แต่ไม่มีทิ้งเลยนะ
ไอไอไอตังติดลบนี่ว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวมันต้องจัดอยู่แล้ว ก็นั่นแหละเดี๋ยวพวกเงินแดงอย่างของมึงอะอะไรที่อะไรที่สำคัญกูก็จะ เอาง่ายๆ กูเดี๋ยวกูอาจจะซื้อให้มึงเลยแต่แบบของ
เอาไปหมดเลยพี่
ก็น่ะเดี๋ยวแต่กูจะจะแยกไงจะดูก่อนว่ามัน
อ๋อ
เออว่ามันยังไงไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเปิดมาทั้งหมดแม่งได้ห้าแสนเนี้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยแต่เป็นไปเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ได้ห้าแสนอะเชื่อกูห้าร้อยลูกเป็นไปไม่ได้ห้าแสน
Oh yeah.
เนี่ย ยูยูกิเปิดทีห้าร้อยลูกอะมันได้ประมาณนั้นไหนเคยคิดบ้างไหม
เอ่อแค่เงินเขียวเหรอครับ
อารวมหมด
รวมหมดผมประมาณล้านต้นๆครับ
อ่าโอเคถ้างั้นก็อุ่นใจใช่ไหมไอสัตว์คือมันน้องอยากได้
ถ้ารวมหมดเลยจริงๆนะ
จี ดี บี
อ๋อมันถ้ามันทุกอย่างเลยครับมันล้านต้นๆอยู่แล้วครับโดยเฉลี่ย
ใช่ครับ อืมส่วนคนที่เข้ามาแล้วไม่ยังไม่มีรถไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวนะมีอาร์มสองก็ใช้ได้ครับหรือว่าตอนนี้ซุปเปอร์คาร์ในคาเมรอนมีห้าคันหกคันละ
เออพี่เจมส์แล้วใครจะรับช่วงต่อไอ
มันมันมันนั่งสอง
หนูน้อยผมอะ
หนูน้อยมึงเหรอ
เออ
มีกุมภาไงครับ
เออว่ะ
เออ
ใช่โอน
เอาให้กุมภาไว้ใช้จกปูน เหมือนเดี๋ยวไอเมลอ่ะไอเมลอีกคันหนึ่ง ไอเมลก็ยังไม่เห็นเลยไอแต่ไอเมลมันก็เติมไปมันก็ว่าของมันพออยู่ จี ทีบี
ไอซื้อ จี ที วี อ่ะ
ใช่ใช่ จี ที บี หนึ่ง
อ๋อ
ค่อยแต่งไปเรื่อยๆหลักๆก็จูนกับเกาะใช้งานได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะ
แต่กูว่า
พี่เห็นรถมาใหม่ปะ
อืมเห็นแล้วสองล้านห้าโคตรโคตรอยากได้เลยสัตว์แต่แบบ
แม่งอย่างแรง โคตรแรงเลยพี่ล้านห้า
กูไม่ติดว่ากูต้องเอาปืนนะไอ้เหี้ยจริง กูจะซื้อให้มึงดู ไอ้แต่งเต็มห้าล้านเนี่ย
เฮียผมอยากได้วะ
ไอ้เหี้ยกูจะ
ทียี่สิบโคตรเท่พี่เจมส์
โอ้โหเอาจริงอ่ะไม่ต้องถึงทียี่สิบหรอกไอ้คันสองล้านห้า
อ๋อคันนั้น
แปดหนึ่งหนึ่งอ่ะคือถ้าพี่ไม่ติดตีปืนนะพี่จะบอกให้พี่ขายเทอริสโมเลยเนี่ยล้านห้า บอกกับที่กูเปิดไปอีกอ่ะ
เออ
กูบอกกูซื้อเลย
ขาดทุนไม่ใช่เหรอพี่ล้านห้าแบบยับเลยนะ
เอ้า
ขาดโอ้ขาด
ไม่เป็นไรเรา
มันขาดแบบขาดยับเลยนะ
เรา เราเราเราต้องการขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อ๋อคือแบบความอยากล้วนๆเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ
พี่แต่สวยจริง
บอกเลย
รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
สวยจริง
แต่แบบอันเนี้ย
โก้เลยอะ
แก๊งแก๊งมันต้องมาก่อนส่วนตัวมันต้องมาทีหลังอยู่แล้วพี่มันได้ได้รับมอบหมายมาให้ตีปืนอยู่แล้วอะ แล้วพี่ขาดแค่สกรูตัวเดียวสองตัวเองอย่างอื่นครบหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ เฟสหน้าก็ มันๆอ่ะ
น่าจะรู้เรื่องเลย
ใช่แต่ถามว่าอยากก็อยากได้มือไม้พูสักคนหนึ่งไอ้เหี้ยถ้าไอเอ็มมิดเขาเคลียร์ตัวเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็มมิดก็น่าสนอยู่เอ็มมิดก็โตนะมึงว่าไงอะ
เอมิดคือใครวะ
เอ็มมิดที่ว่าเมื่อก่อนอยู่แบ็คไว้ไงที่เขามาอยู่กับพวกเราอยู่แป๊บนึงอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว
อ่านิสัยดีนะ
เขาจะเขาจะมาเหรอ
เขาเติมกาชาไปแล้ววันเนี้ยเขาเขาได้ไม้กอล์ฟมาสองอันร้อยสามสิบห้าชุด กูเลยบอกว่าร้อยสามสิบห้าชุดได้ไม้กอล์ฟมาสองอัน
โคตรคุ้มเลยนะผมว่า
มี ถ้าถ้ามีทุนอยู่ก็ใส่ไปอีกสักหมื่นหนึ่ง เอาไม้พูไปเลยจบจบ แล้วคือคุณไม่ต้องเติมอีกแล้ว คุณเล่นยาวๆผมกล้าบอกว่าถ้าคุณมีอาวุธสามชิ้นแล้วคุณมาอยู่แก๊งผม ผมจะบอกได้เลยว่าคุณเล่นยาวๆครับ
ผมสะ ผมสามชิ้นนั่นเนาะแล้วเนี่ย
ใช่อย่างนี้นี่ก็สามชิ้นแล้วก็เล่นยาวๆยาวๆเลยผมบอกเลยกว่าคุณจะละลายหมดตัวผมบอกเลยถ้าคุณละลายหมดตัวผมกล้าการันตีว่าผมตีให้คุณใหม่ครับ
เพราะของมันทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ของมันทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
มันไม่มีพักอยู่แล้ว
มันฟาร์มฟาร์มด้วยกัน
เพราะ ใช่เพราะเพราะว่า
มันก็มีของอยู่แล้วอะ
เพราะเวลาอาวุธครบทุกคนแล้วผมก็ยังยังไม่ได้ให้หยุดฟาร์มแต่ผมจะแบบเพลา ใช้คำว่าจากฟาร์มแม่งไม่หลับหูหลับตาก็คือแบบจะเพลา เบาขึ้นให้น้องๆมันได้ relax ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เออแต่ก็จะจะไม่ให้หยุดฟาร์มนะเพื่อว่าของในตู้ผมจะได้แบบ หลายๆชุดมี
มันยังมีไว้ทำต่อ
ใช่ครับ เวลาละลายปั๊บสามารถตีพร้อมตีต่อได้เลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราต้องไปฟาร์มต่ออย่างนี้ครับ
ต่อยอด
อย่างนี้เลย
ได้ครับดีเลยผมผมชอบมากเลยที่เป็นแบบนี้
อืม ก็ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
ต้องเข้ามาอยู่จริงๆครับต้องเข้ามาอยู่จริง
อย่างอย่างสมมุติว่าผมเติมอย่างทุกคนอ่ะ เขาไม่รู้ว่าว่าเขาเปิดกาชาเขาแบบใส่ให้แก๊งหมดเลยเปล่าแต่อย่างแบบอย่างน้องผมสิบทิศอะไรเงี้ยพอมันตีของมันเสร็จครบหมดอ่ะไม่ว่ามันจะกี่หมื่นลูกอ่ะมันก็ใส่ให้แก๊งหมดครับ แต่ผมก็ยังอยากได้
อืม
ตรงที่ว่าเฮ้ยเราทำด้วยน้ำมือกันทุกคนอ่ะไม่ใช่ว่ามาหวังแค่รอพวกกู โอซีเติมอย่างเดียวเข้าใจไหมครับ
ๆเออพี่ติดเติมไปเท่าไหร่วะพี่เจมส์
ตอนนี้เติมไปสิบที่เพิ่งจะเอาไปประมาณหมื่นหมื่นห้าพันลูกเปล่า
โอ้
หมื่นห้าพันลูกก็แสนห้าแล้วนะไอ้เหี้ย
โห
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพันลูกเลยเหรอครับ
ใช่คือไม่รวมผมของผมของผมก็จะห้าพันแล้วแล้ว
เยอะมากเลยนะล่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้อีกอะ วันนี้วันนี้วันสุดท้ายก็เอาอีกอะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
พรุ่งนี้พี่ อืม น่าว่าเออพี่ทิศน่าจะเอาอีกแน่นอนผมพูดเลย
เอาอีกครับ ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้มันต้องดูดู
โห
น่าจะสองแสนอยู่อะสามแสนอยู่อะ
ดูก่อน เอาจริงอะจริงๆอะประมาณสักไม่เกิน
สไม่เกินสามแสนนะผมให้ไป
ทางแก๊งอะบอกเลยสามหมื่นลูกอยู่แล้ว สำหรับเรานะมาใหม่พอแล้ว
ผมว่ามันมันมันจะทะลุทุกแก๊งเลยนะครับแบบเนี้ย
ไม่ไม่ทะลุหรอกเพราะว่า เอ็น ที อาร์ เสียก๊อตเขาก็ลงมาเยอะอยู่
อ๋อ
อืมอยากอยากตอนนี้ถ้าสมมติว่าแน่ๆเลยนะอาวุธแรก็คือแรแรงๆเลยก็คือติดทิศกับมาเฟียแน่นอนมีด อ่ะ
มาเฟียใครวะ
มาเฟียไงมาเฟียลูกคิตตี้อ่ะมาเฟียน้องมาเฟียผู้หญิงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเก็ตละ
เออขยันที่ที่กูเคยบอกมึงพวกมึงอ่ะว่ากูจบปืนเจอกับแม่งอ่ะ ที่เล้าหมูอ่ะแย่งกับกูอ่ะ
อ่า
ขับอาร์มสองคนเดียวโง่ๆผู้หญิงอ่ะคือแบบแม่งขยันไอ้เหี้ย คือขับอาร์มสองหนีตำรวจอ่ะกูเห็นแล้วกูยังแบบ
เอาพี่อยากเข้าแก๊งเหรอ
ใช่
คนที่เท่าไหร่อะ
คนที่ยี่สิบสอง
แล้วคนข้างๆอ่ะ
คนนี้ก็ยี่สิบสามไง
ผมได้ยินข่าวมาคนชื่อเพิงเพิงคือใครอ่ะ
ก็เพิงก็อาจจะเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสามก็แล้วแต่แล้วแต่ใครใคร ใครแบบ
เออใครขยันกว่าวะก็
มันดู ไม่ใครใครมันคืออันเนี้ยกูรับแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย กูการตีไอ้เพิงกูก็รับการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือข่าวมันมาก็ไม่ดีเหมือนกันไอ้เพิงแบบว่า ถ้ามันเข้ามาตีนจะเยอะนะพี่ว่าไม่จริงพี่ให้โอกาสคนเสมอเว้ยเรื่องอดีตก็คืออดีตเว้ย อย่างแบบถ้ามันติดใจเออติดเรื่องอะไรกับพวกบางเทนอ่ะพี่จะไปคุยให้ให้มันด้วย แบบจะไปถามบางเทนว่าเออเนี่ยผมจะรับเพิงเข้าแก๊งเนี่ย เมื่อก่อนคือเคยมีเรื่องกันอะไรเงี้ยคือแบบอ่ามันอย่างอันเนี้ยมัน บางเทนยังติดอะไรอยู่ไหม ถ้ามันติดอะไรคือผมจะให้มันแก้ก่อนแล้วก่อนก่อนนี้มันจะเข้าแก๊งผมจะได้แบบ เออมันมันได้ดีต่อต่อ Cameron ด้วย อะไรอย่างนี้
อืมก็น่าสด
เออแต่ถามว่าไอ้เพิงถ้าอยากไอ้เพิงไม่ดีกูไม่รู้ว่าจะเอาใครแล้วถ้ามันไม่ดีนะเว้ย อาหลงไม่ให้มันขึ้นคุม แอล แอล ต่อหรอกไอสัตว์กูจะบอกให้ คนไม่ดีเหรอวะอาหลงอาหลงเขาจะให้ขึ้น
เออ ก็น่าคิดนะ
ไอ้เหี้ยเอาจริงคนอื่นไม่ต้องมาปั่นหูกูหรอกว่าไอ้เพิงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เว้ย ถ้ากูเป็นอ่ะถ้ากูเป็นหัวหน้าแก๊งอะแล้วกูติดภารกิจที่กูจะต้องไปจริงๆอะ
รอดูหน้างานดีกว่า
กูก็ต้องเลือกคนดีที่สุดต่อรองจากกูให้มันคุมเว้ย อันนี้กูพูดถูกปะ
ใช่ใช่
เออแต่ไอ้เรื่องปากมันจะบัฟยังไงไอ้เหี้ยตอนเล่นมันมีมันมันมี skill บัฟกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย อันนั้นไม่สน กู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 ขอเห็นด้วยตากูดีกว่าอย่างที่กูบอก คือมันมีสนับหนึ่งไม้กอล์ฟหนึ่ง จี ที บี เกือบแต่งเต็มคันหนึ่ง มันดันของมันคนเดียวมึงว่า คนอย่างเงี้ยเหรอวะไม่ดี ซึ่งถ้า
เหนื่อยนะครับแบบนั้นอะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ดีมึงทำได้เหรอ ถ้ามึงไม่ขยัน จริงไหมครับ
อืม
เออ เอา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 กันแค่จุดเนี้ยถ้าไม่ขยันไม่ดีจริงทำได้เหรอครับ สนับอันหนึ่งไม้กอล์ฟอันหนึ่งแล้วก็ จี ที บี คันหนึ่งเกือบแต่งเต็มไม่ได้นะ อ่าถ้าเป็นยูกิยูยูยูกิว่าไง
ผมว่าเหนื่อยอะแบบถ้าทำคนเดียวอะแบบ
<laughs> ถ้ามึงแบบ
ใช้เวลาเลยอะ
เดินแกว่งกระโปงแบบไปมาที่แบบหาเรื่องหาส้นตีนจริงๆอย่างที่แบบ ปากหาส้น
เอออย่างนั้นอีกนานเลยครับ
ใช่ใช่
เผลอๆครึ่งเดือนครึ่งปีด้วยอะ
จริงจริงจริง
แบบอยากเร็วสุดเลยนะครึ่งปีเลยถ้าทำแบบนั้นอะจริงๆอะ
แล้วมันเคยมีอาวุธแล้วมันหายไปแล้วรอบหนึ่งมั้งอันนี้ไม่แน่ใจหรือเปล่า
อืม
Yeah.
โดนอุ้มหายไปแล้วไงตอนนั้นมันอยู่ แอล แอล ไงอยู่เพราะอาหลง
อ๋อ
ใช่ครับ นั่นแหละถ้าถ้ามีเพิง
แต่แต่ถ้าเขาได้เคยคุมมาผมว่าเขาก็ต้องมีข้อดีอยู่บ้างแหละ
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกถ้านั่นก็เป็นเพิงยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็อาจจะเป็นไอ้เปาไม่ใช่ไอ้เปาสิไอ้เทเลอร์ อ่ะอันนี้ที่คือรายชื่อที่นี่ไว้เลยแต่คืออสองก็จะไม่มีนะถ้า ก็ต้องดูอีกทีอ่ะ
ต้องดูเลยพี่คนยี่ห้ารู้ป่ะว่าใครจะมาไอ้เหี้ยอาชาไอ้เหี้ยเปา
ไม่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 อาชามัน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 รับปากกูแล้วว่ามึงกลับมาแล้วแต่กูยังไม่เห็นมันเลย
แล้วก็ เออ
ไม่ครับ มึงรอเลยว่าถ้าสภาเลื่อนไปสามสิบสล็อตมึงค่อยมาคุยกับกู พอกูต้องเอาตังค์เป็นล้านมาขึ้นมึงแล้วกูจะไม่รู้ว่ามึงจะเล่นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
คนที่ยี่สิบห้านี่คิด หนักเลยนะ
พอยี่ห้าพี่ใช้ตังค์ซื้ออยู่แล้ว มันพี่ยังมีโควต้าอยู่อีกคนนึงไงพี่เก็บไว้ใช้คนที่ยี่ห้า
ใช่ใช่
แต่จริงๆอาสองก็อยากได้อาสองก็อยากได้ครับแต่ถ้าถ้าตอนนี้ในหัวกูนะ มันมีไอเฟียยี่สิบสอง อ่ะมีอาสอง มีไอเพิง มียูมิ มีไอไทเลอร์ แล้วมี เอมมิด ใช่ไหมที่กูพูดหกหกคน
เออ
ไม่มีไม่มีชื่อผมเหรอครับ
ก็ยูมิไง
ยูกิ
เออยูกิอะไรไอ้เหี้ยพูดผิด เออยูกิ
เรียกกิอย่างเดียวก็ได้ครับง่ายดี
อ่ากิ
อืมใช่แหละยิบไม่ต้องแย่งกับใครด้วยยูกิอ่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นผมก็สบายใจ
ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ่ามัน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 จะว่างแค่สี่แต่ตอนเนี้ยที่กูเอ่ยชื่อมามันมีหกเข้าใจไหม
ใช่ใช่
มันมีหกครับ
อีกคนหนึ่งมันต้องแย่งชิงอ่ะ
อันเนี้ยไม่มันอีกสองคนเลย
คือ อีกสองอีกเหรอ่ะ
เอ้าสองดิก็กูเอ่ยมาหก
หก เออว่ะถูกละ
ไม่เอาง่ายๆเลยเอาเอาเอาเหลือแค่สามสล็อตดีกว่า ยี่สิบยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าขอยี่สิบสองอ่ะกูให้เป็นน้องมาเฟียแล้ว อ่าเห็นแล้วครับ
โอเคเหลือสอง
เหลือเหลือสามเหลือสามเหลือสามก็จะเป็น อาสอง ยูกิ ไทเลอร์ เอมมิด แล้วก็ ใครวะ
เฟียเหรอ
ไอเฟียไอ้นี่ไปแล้วไง เฮ้ยกูนับไงกูงงวะ
เฟีย
ไอเพิง
เออเออ
อ่าห้าคนไอเฟียคือพี่ให้เข้าแล้วคนหนึ่งยี่สิบสอง ก็อีกห้าคนอ่ะ กับอีกสามสล็อต มันต้องมีสองคนที่ไม่ได้เข้าอยู่แล้วแต่กูกูมองว่าอาสองน่าจะแบบ เขายังไม่แน่ไม่นอนเว้ยพี่อาจจะแบบตัดเขาไปเลยก็ได้เพราะว่าเขายังไม่แน่ไม่นอนอ่ะเขายังไม่จริงจะเขายังที่ว่ายังไม่
อืม
confirm กับพี่อ่ะเขาเขาบอกให้คำตอบพี่หลังกาชาไง แต่พี่ก็ยังยังไม่รู้กับเขาอ่ะ อืมอันนี้อันนี้อันนี้ก็ยัง
ก็ลอง
ส่วนไอ้ไทเลอร์อะไรเงี้ยกูก็รับปากน้องมันนะว่ากู
ไอ้เทเลอร์ใครวะ
ไทเลอร์คือไอ้เปาเปลี่ยนรีรีรีตัว แต่ไอ้พวกนี้กูไอ้เปานี่กูก็แบบ กูรับปากมันว่ากูจะเอามันแต่คือ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นยี่ห้าคนเนี้ย เข้าใจใช่ไหม
อือฮึ
เออ หรือไม่ก็ต้องดูคนของเราในยี่สิบเอ็ดคนตอนนี้ใครที่มันยังไม่มีเวลาหรืออะไร ก็อาจจะแบบ สลับ ไปก่อน อย่างนี้
โอเค
อืมเออลืมไปเลยเฮียมีไอโซ่อีกถ้าไอโซ่
เออว่ะ
ไม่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 ถ้าไอโซ่พวกวันเนี้ยมันมาเอากาชาคือจะมีไอโซ่อีกคนนึงแต่ถ้าไอเฮียโซ่ไม่มาเอากาชาคือตัดมันไปเลย เพราะมันคงไม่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 จริงจังแต่บอกกูเอาสองหมื่น คือให้กูดันปากกระหลามให้
พี่โซ่เหรอ
ใช่ใช่
วันนี้เหรอ
ถ้า คือวันบอกวันเนี้ยวันอาทิตย์น่ะ แต่ก็ไม่รู้มันอ่ะ
อ๋อ วันสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่อ่ะนอนปุ๊บเดี๋ยวพี่จะตื่นนู่นเลยเย็นเย็น
อ่า อันแล้วเจอกันพี่
เดี๋ยวเจอกันครับเจอกัน
ครับครับ
อ่ายูกิยูกิไปไหนต่ออะ
เดี๋ยวน่าจะไปพาพาเพื่อนไปทัวร์ก่อนครับเพราะว่าเขาเพิ่ง whitelist มาวันนี้เลย
โอเครู้เรื่อง
น่าจะช่วยเพื่อนนิดนึงก่อน
แล้วเดี๋ยวเจอกันอย่างที่บอก
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ก็อันนี้คือให้ผมไปยืนตรงที่คาเมลอนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เขาไปยืนนู่นเลยไปยืนเล่นจะได้รู้จัก
ได้ครับ
หลายๆคนในระดับหนึ่ง
ได้ครับผมเดี๋ยวไปยืนเลยครับ
โอเครู้เรื่อง โอเค
ครับไว้เจอกัน
เจอกันเจอกัน